ประการต่อมาก็คือครู มีความ ควรแก่การยกย่อง อ่า การที่ครูจะมีคุณสมบัติควรแก่การยกย่อง หมายความว่า เวลา ที่อยู่ต่อหน้าก็ตาม เวลาที่อยู่ลับหลังครูก็ตามเนี่ย ศิษย์ก็จะเอาลูกศิษย์ก็จะเอา คุณงามความดีเนี่ยไปเล่าให้กับคนอื่นฟัง ทำไมถึงเอาคุณงามความดีไปเล่าให้คนอื่นฟัง เพราะว่าในขณะที่เขาฝึกเขาอยู่เขาเรียนรู้กับเราเนี่ยเขา มีความรู้สึกว่าเขานั้นได้รับแต่สิ่งที่ดีๆ เวลาเขาไปพูดเขาก็ยกย่องเขาก็สรรเสริญ สรรเสริญทั้งต่อหน้าเรา สรรเสริญทั้งลับหลัง ปลดประจำการไปแล้วก็ยังไปสรรเสริญ บูชาคุณยังนับถือกันอยู่ อันนี้คือครูที่มีความน่ายกย่องน่าสรรเสริญนะจะเป็นอย่างนี้ได้ก็คือต้องสร้างความน่ารัก ต้องสร้างความน่าประทับใจ ต้องสร้างความ น่าเคารพนับถือตั้งแต่แรก มันจึงจะสร้างความ น่ายกย่องขึ้นมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่า เวลาเราไปฝึกเขาเราไปแสดงพฤติกรรมหรือว่าไปปฏิบัติกับเขาไม่ดี อย่างนี้เนี่ยเวลาเขา อยู่ต่อหน้าเราเขาอาจจะยกย่องสรรเสริญอยู่ <laughs> แต่ว่าพอไป อยู่ในกลุ่มของเพื่อนฝูงก็อาจจะคุยถึงพูดถึงเราในทางที่ไม่ดี หรือเวลาเขาปลดประจำการออกไปแล้วก็พูดถึงครูไม่ดี พูดถึงหน่วยไม่ดี พูดถึงกองทัพบกไม่ดี เห็นไหม มันก็เสียหาย เพราะฉะนั้นถือว่าครูฝึกเนี่ยกับผู้ช่วยครูฝึกเนี่ยเป็นหน้าด่าน แล้วก็เป็น ภาพลักษณ์ ที่ แสดงออก ออกไปให้กับสาธารณชนสาธารณชนคนภายนอกพลเรือนเนี่ยได้รับรู้รับทราบว่าภาพลักษณ์ของกองทัพบก ดีหรือแย่เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับครูฝึกแล้วก็ผู้ช่วยครูฝึกเป็นสำคัญครับ